ตอนนี้ล่ะร้านก็หยุดไปก่อนนะผมแล้วตรงจุดที่จะทำลายทิ้งก็ นี่เลย พังทิ้งไปเลย ถือว่า เป็น เสนียดของร้านเลยครับเนี่ย อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับเอ้าอันนี้มาด้วยเหรอ เอ้ยมัดแกะด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับอ๋ออ๋ออ๋อโอเค ดูอะไร ดูอะไร มาบอก ห้านี่พามาปาก เก่งมากครับ หักลงไปเลยครับ โอ้โห เผาทิ้งได้ไหมล่ะ เผาทิ้งเลยไหมล่ะลุงไปกองนั้นก็ได้ผมว่า
กองไว้ก่อน
กองไว้แล้วก็เป็นฟืนตอนคืนเล่นก็ได้
เออแต่หน้าหนาวอะ
เออ ไอคนมาอยู่มันเป็นยาเป็นอะไรเนี่ย ดูดยาบ้าอะไรไปทั่วเลยตัวนี้
ดูมีแต่ฟอย
มีไหมเห็นไหม
มีนี่หลักฐาน
ไหนดิ มีไหมผม
นี่ อะไรเนี่ย
นี่โอ้ย โอ้ ไหน แม่งเหม็นอะไรวะเนี่ย
เหม็นอะไรไม่รู้
มาทำ
ใช้ได้ไหม โอ้ไม่มีที่เสียบเลย
ได้ครับ สายชาร์จก็เสียบเอาไปเลยครับเผื่อได้เอาไปลอง
นี่สาย
นี่ดูเอาลังมาดูครับลองลากมาดู
เอ้ย ตรงไหน ไม่เหลือไว้เลย
อะไรจะเอาอยู่
นะ
จะเอาอะไร
บอกว่ามันไม่เหลือไว้เลยเหรอ
กองไว้นู่นก็เดี๋ยวเผาที่เป็นเลยเนาะ
สองคืนแล้ว
แล้วพวกนี้ล่ะผ้าพวกนี้ใช้ประโยชน์อะไรได้ไหมหรือว่า
ได้แล้วนี่เต็มเลย
ไหน โอ้
อะไรอ่ะ ปล่อยเลย
แม่งเอ้ย หนักเลย
ยังยับเลย
ครับ
นี่ที่หมดแล้วเนี่ย ที่หมดแล้ว
ครับผม เคลียร์นะครับ โอ้ต้นไม้นี่ มันก็เป็นร่มหน้านอนดิพอมันมีกระท่อมไม่ได้หรอกพอเอากระท่อมมาปั๊บ คนแม่งผมไม่อยู่ไงแล้วแรกมันมาขออยู่ว่าเป็นยามอะไรให้ ยามแม่งก็ถือกุญแจได้ใช่ไหมล่ะมันก็เปิดนี่ดิ นี่ หมุนได้หมดด้วยมันล็อก
เสร็จจวนแล้ว
แม่งเสร็จโจรจริงๆเพิ่งเข้าใจเขาว่าเสร็จโจรนี่แหละ
เสร็จจวนแล้ว ดูหน้ามันรู้ใจอ่ะ
เฮ้ย
อืม
ไอ้เหี้ยเห็นร้านดูเป็นอะไรวะเนี่ย
โอ้ยจริง
โอ้โห
มีตัวหนึ่งอะ
ไหนฮะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้
มีไฟ
โอ้ สั่งแหล่งมั่วสุมเลยแท้
อ้วน
ไป ของในร้านก็ โดนขโมยหมดครับนี่พวกเหล็กพวกอะไร นะครับผม โดนหมดเลย นี่ รถเหลือแค่นี้ครับผม ภายในครับเห็นมัน ลางแล้วตอนนี้ ไหน อุปกรณ์มีอะไรอีก
ไปดูในเนี่ยอุปกรณ์
ไปดิ คืออะไร
ไขควงกุญแจตี
มาเอาไว้ทำไมเฮ้ยลำโพงพี่ด้วยนี่อ๋อมันมาซ่อนทำไมเนี่ย
กองไว้เอามาจากกระท่อม
โอ้มันไปแงะอะไรของมัน เลือดพอมันดูดมันก็แงะเล่นเหรออย่างงี้เหรอครับใช่ไหม
ไม่รู้มันเหลือ
อ๋อ เอาเก็บไว้ทิ้งแยกไขควงอะไรใส่ ด้วย โอ้มันเล่นหนักเลยนี่ ต้องไปบำบัดหรืออะไรปะเฮ้ย ทำไงครับ
ก็ ดูคนก่อนนะ ค่อยคุยค่อยจากัน
ไปแล้วตีเขาเนี่ยหายไปแล้ว
ไปแล้วบอก
ครับหนีไปแล้ว ลักเงินลักทองไปหมดเต็มตู้เซฟพระอะไรไปหมดเลย
เป็นอะไรกันเนี่ยเพื่อนเลย
ไม่รู้ ไม่เป็นไรก็มาเหมือนมาแบบว่า เป็นคนยากคนจนมาขอเป็นทำงานด้วยก็ให้เก็บขวดเก็บเป็นเหมือนยามอ่ะ
ครับ
หายหมด ไหน ไอ้ผ้าพวกนี้เอาไว้ไหนครับเนี่ย ทำอะไรได้
เอาไปเผาก็ได้
ขวดน้ำขวดอะไรไปเนี่ย ซิง
น้ำให้พวกซาเล้งเขาเก็บเหรอ
อ๋อ
อะไรมาก็
พี่จะเอาอะไรไหมพี่จะเอาอะไรไหม ผ้าพวกนี้ ไม่ได้ใช้ประโยชน์เลย อะไรวะ นี่พวก ของพวกนี้เราต้องรื้อออกหมดเลยเนี่ย นี่ มาให้นี่เลยนี่ตัวลากนี่
เนี่ย
ครับไม่ใช่ <laughs> อันตัวยกรถ นี่ตัวรถลากนะฮะน่ะ
อืม
ตัวลากเออดึงมันลากง่ายนะนั่นนะ เออลากให้ลูกขึ้นไปนั่ง ไปขายได้เลยเนี่ย700เลยด้วยนะ
ของพังเหรอ เล็กๆมันเยอะ
นี่เอาไปดิ ท่อ
ก็แล้วแต่พี่ ให้ไหนบ้างอ่ะ
จับมาเลย
ฮะ
จับด้วย
จับอะไร
จะเอาอะไรล่ะ
ไม่ <laughs> พี่เดี๋ยว
ชุดสีเนี่ยได้เลยนะชุดสี เออมาเร็วมาช่วยไอ้สิ่งนี้เอ พวกนี้ผมว่าเผาทิ้งไปเลยไหม
เผาตรงนี้ไม่ได้
หนูไม่ใช่ไม่ทึกไม่มามีไฟแช็กไหม
นี่
ไปเผาไอ้ที่มันอยู่ทิ้งเลย เอามาเผา
ไม่ต้องเอากองใหญ่นะเอา
เออ
กองเล็กเอาค่อยๆจุด เผากองใหญ่มันใหญ่เกิน
เออมันจะใหญ่เกินไปเนอะ
ใช่ค่อยๆเผาทีละนิดอะ ไม่หมด
เผากันหมด
โอ้โห
แล้วพี่ดูมีแต่ไม้ดิ ถ้าเผาก็ต้องเผารวมกันไปหมดเลย
มันจะลามไปที่อื่นไหมล่ะ หรือไม่ต้องเผา
ถ้าเผาตอนคืนแบบได้อยู่ใกล้ๆจะกลางคืนประมาณเย็นๆช่วงเย็นๆมืด
อ๋อไม่ต้องเผาหรอก พี่ว่ามันจะลามไปทางอื่นไหมล่ะ เอาถ้ามันจะลามไปไหมครับถ้าเราเผาเนี่ย
ก็ต้องลากมาไว้ตรงกลาง
ขยับไปอีกไหม ขยับไปอีกไหมเขาช่วยนะครับ ขยับมาตรงนี้อีกหน่อย โอ้เหมือนไอ้กระท่อมนี้เป็นกระท่อมที่เสื่อมเสียเลยวะเนาะ แม่งใคร
นั่นแหละ
นี่แหละ ไปเลยมึงนี่ ที่จริงต้องเผามันไปด้วยเนี่ยไอ้คนทำเนี่ย นี่ละ กระท่อมนี้แม่งอาถรรพ์เลยวะ กี่รายแล้วนะ
หลายรายแล้วพี่
ตั้งแต่ไอ้บุญรอด เสมียนอีก ไอ้น็อตแล้วก็โอ้โหเหี้ย ไม่รอดหรอกว่างี้ ทำให้ ลากมาเลยลากมาใส่เลย เสีย ความเสื่อมเสีย อ่ะลำใหญ่เลยครับเนี่ย
ค่อยๆทยอยไป วันเดียวไงก็พอแล้ว
เหมือนเผาอะไรออกไปเลยว่ะ
เดี๋ยวก็ไม่ โอ้ มันได้ย่าแห้งอยู่ <laughs>
ไม่ใช่มีอะไรซ่อนอยู่ในรูพวกนี้ดิเฮ้ยดูดีดิเฮ้ย
เอาวันนี้เหรอ
มันยัดใส่หมดได้หมอนี่
ระวังไม้ไผ่ระเบิด
โอเคอันนี้ทิ้งไป เผาทิ้งเลยไหมพวกนี้ ซิงเก็บขวดน้ำหน่อย เก็บเข้าไปเลย เก็บ <laughs> เก็บเข้าขวดนี้กูเททิ้งมันนี่เนี่ยเก็บสีเหลืองอันเหลืองอัน เออ เราไปเผาทิ้ง ขวดน้ำ แหม ขวดน้ำด้วยให้ลุงแกมาเก็บก็ได้มั้งเนาะ ให้พวกคนเก็บของเก่าเนาะ
ซาเล้งเอามาจอดอยู่เช้าเนี่ย
เออ
บอกว่าเจ้าของเขามา
เอามาทุกวัน
อ๋อ
เป็นที่ประจำของเรา
อ่ะเขา เหมือนเขารู้เลย นี่ผ้านี่นี่ซิมาดินี่ เนี่ยผ้าอะไร
เอาไปเลย
เอาให้หมด เออ ไปละ โอ้โห เอ้ย ตายตายตาย